สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเบเช่นเดิมนะครับ ISUZU คลอง 10 ธัญบุรีนะครับ อยู่ที่บริษัท ISUZU นครหลวงนะครับ เดี๋ยววันนี้เซเบจะพามาชมรถสวยๆข้างหลังคันนี้อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซเบกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น CAB4 Highlander 1.9 เกรด L นะครับ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 865,000 บาทครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาจะบวกเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ ตัวนี้จะมีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมด 4 สีเลยนะครับ สีขาวมุก สีดำ สีเทานะครับ แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยนะครับ ดีไซน์การปรับเปลี่ยนของตัวโฉม 2024 นะครับ ก็จะปรับเปลี่ยนตัวของกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ ไฟหน้ากระจังหน้าแบบนี้เปลี่ยนเป็นแบบรังผึ้ง2ชั้นแบบนี้นะครับ ก็เพิ่มความสวยงามหรูหรานะครับ ดูทันสมัย ส่องสว่างกลางคืนได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ปรับเปลี่ยนฝากระโปรงแบบใหม่ครับ ลูกค้าเล่นลวดลายตัว ลายเส้นแบบนี้นะครับ เพิ่มความดุดันเท่สปอร์ตนะครับ แบบนี้เลยเนาะ สำหรับด้านข้างครับ เป็นล้อแม็กขนาด 17 นิ้วจากโรงงานนะครับ ก็ยังเป็นล้อแม็กลายเดิมเนาะ แบบนี้เป็นล้อก้านใบพัดนะครับ มีสัญลักษณ์โลโก้ Highlander นะครับ แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวเบ้ามือเปิดครับ ก็เป็นสีโครเมียมให้ทั้งหมดเลยทั้ง 4 ชิ้นแล้วก็ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ตัวไฟท้ายใหม่นะครับจะแตกต่างจากโฉม 2023 เนาะจะเป็นไฟท้ายแบบ 3 ชั้นแบบนี้นะครับ ก็จะเพิ่มความ สวยงามเวลาเปิดกลางคืนนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบในโฉมของตัวใหม่ในตัวของ All New Isuzu 2024 นะครับ มีกล้องหลังมาให้ แล้วก็ตัวเป้ามือเปิดก็เป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแถมระบบล็อกฝาท้ายให้ด้วยเนาะกันระบบไฟท้ายหายนะครับ ถ้าสมมติบอกว่าติดตามมาจากเซลเบียคลิปนี้อะไรยังไงครับ อยากให้เซลเบียรีวิวไหนก็สามารถทักมาคุยกันได้นะครับกันชนท้ายมีให้แบบนี้ครับ ติดจากตัวรถเลยเนาะแบบนี้เลยสวยๆนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมด้านในบ้างแล้วกันครับ ว่าความสวยงามในตัวของโฉม 2024 ครับ แตกต่างจาก 23 ยังไงบ้างนั่นครับ สำหรับตัวพวงมาลัยครับ มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ครับ เป็นลูกเล่นแบบว่าสวย แล้วก็มีตัวปรับมัลติฟังก์ชันแบบนี้นะครับ หน้าจอนะครับในตัวโฉม 2024 ก็จะเป็นหน้าจอ 8 นิ้วแบบนี้นะครับ ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็สะดวกรวดเร็วเสถียรมากยิ่งขึ้น แล้วก็บอกปรับ การใช้งานเนี่ยดีกว่าเดิมก็คือจะบอกระบบองศา ระดับรถเอียงซ้ายเอียงขวาเรามีให้บอกที่ระดับหน้าจอเลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ 150 แรงม้านะครับแบบนี้ ตัวนี้เป็นตัวเกรด L เนาะก็จะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้ครับ แต่ว่าเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมนะครับแบบนี้เลย มีตัวปรับไฟสูงต่ำนะครับ มาให้นะครับเผื่อบรรทุกของเยอะอะไรสามารถปรับระดับได้กุญแจให้ไว้2ดอกครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ ไฟ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเนาะตัวนี้เกรด L ยังพับมืออยู่นะครับ ตัวล็อกกระจกอะไรเรามีให้ฝั่งคนขับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ด้านหลังครับลูกค้า สำหรับด้านหลังนะครับ ก็ยังเป็นเบาะผ้ามาให้เนาะแล้วก็มีตัวชาร์จแบตเตอรี่ด้านหลังนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกเลยว่าตัว ที่ชาร์จเราเปลี่ยนเป็นระบบ Type C แล้วนะครับ ทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะครับ เป็นระบบ Type C แล้วถุงลมนิรภัยมีให้คู่หน้าเลยแบบนี้นะครับ หรือว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นเบาะหนังได้ไหมอะไรไงทักมาคุยกับเซลเบียได้เลยเซลเบียจัดให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ หรือว่าอยากจะให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็ทักมาคุยกันได้เนาะก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางด้วยแล้วกันครับ ก็ฝากเบอร์โทรสายด่วนเซเบียหน่อยแล้วกันครับ เบอร์โทรติดต่อ 0898979862 นะครับ ช่องทางเพจครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่า ISUZU คลอง 10ปทุมธานี เซลเบียนะครับ ก็เข้าไปกดติดตามกดไลค์นะมาพูดคุยกันได้เซลเบียมีรถมาสวยๆ มารีวิวอัปเดตให้ทุกวันนะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กันได้นะครับ ช่องทาง YouTube ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer ครับ สามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซเบียด้วยกันครับเซเบียมีรถสวยๆมารีวิวให้ทุกอาทิตย์เลยเข้าไปกดติดตามได้ หรือว่าจะอยากจะให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงก็ทักมาคุยกันได้นะครับเซเบียยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเลยนะครับ ช่องทาง TikTok ครับลูกค้าพิมพ์ภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้ครับ ช่องนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งเนาะมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกวันเลย อยากชมรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงเซเบียมีรถสวยๆมาให้ทุกวันสามารถเข้ามากดติดตามกดไลค์กันได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางครับช่องทางทาง Google นะครับ พิมพ์ภาษาไทยคำว่า ISUZU คลอง 10ธัญบุรีปทุมธานีครับก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดรถใหม่ หรือว่าจะซื้ออะไรแคมเปญศูนย์บริการนะครับ สามารถโทรมาคุยกันได้เซบียินดี ให้บริการทุกคันทุกเคสเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเซเบียก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ